ต่อไปอันนี้เต็มหรือยังเนี่ยเต็มจอไหม
เต็มเจ้าค่ะ
เต็มแล้วค่ะ
เต็มนะโอเคต่อไปก็เป็นชิวหากับ กายานะ หน้า234สันนิษฐานชิวหากำลังเกิด ก็กามขาเกิด สังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่กายาไม่เคย พอไปดู มันมีแต่เคยนะไม่เคยไม่มี ก็เป็นหมวดหลังไป ซึ่งตรงกับสันนิษฐาน อย่างไม่ย่อหย่อนนะ ไม่ขาดเลยนะเต็มบริบูรณ์เหมือนสันนิษฐานแบบนี้ก็อามันตาไปนะ ตรงทางนี้ก็เจอบ่อยนะก็จะอ่านไปเลย ยัตสายัตถาชิวหายตนังโนปัจจติตัสสะตัตถะ กายายตนังโนปัต อุปัตเข้าไปกายายตนังอุปัชชิตถาติ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด กายายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามจักลาภ37กับกามภูมิ11สาธุ ต่อไปนะคู่ง่ายไม่เป็นไรไปเลย ต่อไปปฏิปุ สันนิษฐานกายาเคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่กายาเกิดได้นั่นแหละนะ เพียงแต่มาสองขาเพราะเป็นการสองปุคโลเท่านั้นเองนะ จึงได้กามสองขามา สังตยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ยตามปกติมันจะมีอยู่3องค์ธรรมนะ3กลุ่มคือกำลังตายบกพร่องเกิดไม่ได้ เราก็จะมาดูกันว่าสันนิษฐานมีให้ครบหรือเปล่านะ ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะกำลังตายมีไหมมีกามขาตายดึงไปในกามขาตาย
พระจันทร์สไลด์ยังไม่ได้พระจันทร์เจ้าค่ะสไลด์ยังไม่ได้เปิดไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปิด
เอาเลยยัง แต่ตรงนี้มันโชว์ด้วยนะยังอีกอ่ะ
คนอื่นเป็นไหมคะหรือว่าเป็นเฉพาะจอ
เปิดแล้ว
อ้าวจอโยมเว้ยแสดงว่าเดี๋ยวมันจะเดี้ยงแล้วล่ะโอเคค่ะ
เห็นแล้วค่ะถูกแล้ว
<laughs> โชว์นะโชว์ถูกต้องไหม
โชว์แล้วค่ะ
โชว์
ชิวหากายา
ชิวหา
สาม
ไม่ใช่กำลังเกิดมีกำลังตายก็ได้กามขาตายมา แล้วก็มีบกพร่องนะ มีบกพร่องอยู่ที่กามขาเกิดเนี่ยก็ชิวหาบกพร่องก็ต้องเป็นคนที่สาม ส่วนกมดไม่มีเพราะว่าสันนิษฐานไม่ได้ให้ภูมิที่เป็นกมดของชิวหามาเลยกมดก็ไม่มีแค่นั้นเองนะ ทางทยะท่านหลังต้องการองค์ธรรมที่ชิวหาก็กำลังเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิดกามขาเกิด ไปดูวิสัชนากันหน่อยหมวดแรกได้สองชุด ได้กำลังตายกับบกพร่อง กำลังตายในกามเนี่ยก็วิสัชนาว่ากามาวจราตะวันตานังนะตรงนี้ต้องเป็นรานะ กามาวจราแก้ให้ด้วยนะ ส่วนชิวหาบกพร่องก็นี่อชิวหกานังกามาวจรังอุปปชันตานัง มีกามาวจรังด้วยนะสังเกตให้ดี ส่วนบทหลัง นะได้กามขาเกิดกำลังเกิดในกาม แต่ไม่ได้วิสัชนาว่ากามาวจรังอุปปชันตานัง หรือไม่ได้วิสัชนาว่าสชิวหากานังกามาวจรังอุปปชันตานัง แต่วิสัชนาว่าสชิวหกานังอุปปชันตานังนะไม่ต้องมีชื่อภูมิตรงนี้ นะเพราะเกิดมาแล้วมีชิวหาเกิดด้วยนี่มันเกิดที่กามอย่างเดียวไม่ได้เกิดที่อื่น ดูแล้วนะชัดเจนอยู่แล้ว ต่อไปก็อ่านนะเพราะว่าองค์ธรรมเนี่ย ค่อนข้างจะเจอมาบ่อยแล้ว ยัสสะวาปนายัตถากายายตนังอุปเชฏฐาตัสสะตัตถาชิวหายตนังอุปชติติ หรือว่ากายายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา กามาวจราจวันตานังอาชิวหกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ กายายตนังอุปเชฏฐาโนจะเตสังตัตถะชิวหายตนังอุปชติ สะชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ กายายตนันจะอุปเชฏฐาชิวหายตนันจะอุปชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในกามภูมิ และบุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิ ในภูมินั้น กายายตนะ ไม่ใช่กายายตนะเคยเกิดแต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น กายายตนะก็เคยเกิดชิวหายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในกามภูมิ ที่เรียกว่าภังคกนาสมังคีของกามาวจระจุติจิต10เจตสิก33กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับกามภูมิ11ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นข้าพระเสยกะ ผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กามชกลาภ3กับกามภูมิเบื้องต่ำ5เว้นนิรยภูมิ และปุถุชน4ผลเสกบุคคลเบื้องต่ำ2อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนาสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามจักลาภ37กับกามภูมิ11องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ มีคำถามก็ถามได้นะ ต่อไปปัจจนิก ปัจจนิกหน้าเท่าไหร่เนี่ยปัจจนิกหน้า260 260 สันนิษฐานชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดนี่ก็เจอบ่อยตั้งแต่การหนึ่งมาแล้วนะการนี้ก็เพิ่งเจอนั่นแหละแต่ว่า ก็เหมือนกันชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ก็จะจัดเต็มพิกัดเลยนะ ก็มีกำลังตาย มีบกพร่อง มีเกิดไม่ได้จัดเต็มพิกัดทั้งหมดเลยเนี่ยกำลังตายก็สังจะเต็มพิกัดเลย บกพร่องก็คนที่สามมีคนเดียวก็เต็มอยู่แล้ว กมดนี่เต็มพิกัดเลยภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้มาหมดเลยรูปอสันอรูป นะ จากนั้นสังสยะท่อนแรกต้องการอะไรต้องการกายาเคยเกิด ภูมิที่กายาเกิดได้มาหมดเลยแหละถ้าเคยเกิดอะนะภูมิที่เกี่ยวข้องก็จะมาหมดเลย ก็จะมีอะไรบ้างล่ะมี ในกลุ่มตายมีกามขาตายอยู่ นะเป็นภูมิที่กายาเกิดได้ก็ดึงมาในกามขาตาย ในกลุ่มบกพร่องเป็นขาเกิดในกามก็ได้อยู่แล้วเพราะกายาเกิดได้จบแค่นี้นะได้เฉพาะภูมิที่ เกี่ยวข้องกับกายาหรือกายาเกิดได้ นะ นี่ก็เจอมาแล้วเหมือนกันข้ามไปดู หมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่กายาก็ไม่เคยเกิด ก็ที่เหลือนะที่เหลือแต่เราจะหาเพื่อเป็นการฝึก กายาไม่เคยก็ภูมิที่ไม่เกี่ยวข้องกับกายาทั้งหลายนั่นแหละมาหมดเลย นะ ในสังจะมีอะไรบ้างมีรูปอสันอรูปขาตาย บกพร่องไม่มีนะเพราะเป็นกาม แล้วก็ไปกลุ่มกมดขาเกิดรูปอสันรูปขาเกิดมาก็มารวมเป็น รูปอสันอรูปสองขาแบบนี้นะ รูปอสันรูปสองขาแบบนี้ องค์ธรรมนี้ก็เคยเจอมาแล้วเช่นกัน ในรูปเนี่ย นะ มีอะไรบ้างมีรูป รวมสุทธาวาสด้วยนะรวมสุทธาวาสด้วยนะ แล้วก็มีอสันรวมอยู่ด้วยนะจึงเป็นรูป16ที่สุทธาวาสมาเนี่ย ที่สุทธาวาสมาเนี่ย สุทธาวาส อยู่ในไหนในสังจะมีสุทธาวาสขาตายในรูปขาเกิดมีสุทธาวาสขาเกิด นะแล้วก็ตรงนี้ ต้องการกายาไม่เคยนะสุทธาวาสเลยมาได้นะ ไปดูวิสัชนากันหน่อยหมวดแรกได้2ชุด มีกำลังตายในกามกับบกพร่อง นะ กำลังตายในกามก็วิสัชนาว่ากามาวจราจวันตานังอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนบกพร่องก็ต้องดูหน่อยว่าอะไรบกพร่องนะชิวหาบกพร่องก็วิสัชนาตามนั้นเลย อชิวหกานังกามาวจรังอุปปชันตานัง อย่าลืมว่าถ้าวิสัชนานี้ไม่ได้รวมกมดขาเกิดเนี่ยก็จะมีชื่อภูมิเข้ามาด้วยแบบนี้นะ ส่วนบทหลังได้รูปอสันรูป เราก็จะรวมอสันเข้าไปในรูปเป็น รูปสองขารูปาวจรานังส่วนอรูปสองขาก็อรูปาวจรานัง ง่ายๆนะง่ายๆง่ายๆเนี่ยคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ สนใจไหมสนใจทำการบ้านไหม
ทำการบ้าน สนใจสนใจ
การบ้านหน่อยการบ้านหน่อยนะ
สนใจพระอาจารย์ แล้วได้ค่ะ เดี๋ยวขวัญช่วยบอกเพื่อน
การบ้าน
บ้านข้อที่ 30ใช่ไหมคะที่เลข
สั่ง 30แล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ฉลองวันพรุ่งนี้เลยนะ30พรุ่งนี้วันที่30
พระอาจารย์ก็โยงได้เหมือนกัน
ก็โยงไปเรื่อย อ่านหรือยังยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวมาอ่านก่อน ยัสสะยัตถะชิวหายตนังโนปัจจติตัสสะตัตถะกายายตนะโนปัจจิตติ ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด กายายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจราจวันตานังอาชิวหกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ ชิวหายตนังโนปัจจติโนจเตสังตัทธะกายายตนังโนปัจฉิทธะ รูปาวจรานังอรูปาวจรานังเตสังตัทธะ ชิวหายตนันจานุปัจจติกายายตนันจานุปัจฉิทธะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในกามภูมิ และบุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิ ในภูมินั้น ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่กายายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้น เกิดอยู่ในรูปภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น ชิวหายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดกายายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในกามภูมิ ที่เรียกว่าภังคกณะสมังคีของกามาวจระจุติจิต10เจตสิก33กามชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับกามภูมิ11ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นข้าพระเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณะสมังคี ของอเหตุกาปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กามชกลาภ3กับกามภูมิเบื้องต่ำ5เว้นนิรยภูมิ และสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ กับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ มีอะไรถามได้นะ ต่อไปปฏิปุ
อาจารย์คะขอถามค่ะ
ปฏิ ว่า
อันเมื่อกี้ที่ตรงอะ กายะ อะชิวหะอะค่ะ
กายะ
อาชิวหะกานังเนี่ยที่มีกามาวจรังอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเขามีแค่บกพร่องมาแล้วก็พี่พระอาจารย์พูดว่า เราไม่ได้ไปรวมกับเกิดไม่ได้ถูกไหมเจ้าคะเพราะถ้ารวมกับเกิดไม่ได้เนี่ยมันจะครบ ภูมิใช่ไหมเจ้าคะ ในกรณีเนี้ยมันมีแค่ไม่มีเกิดไม่ได้มีเฉพาะตรงบกพร่อง
ใช่ใช่
เขาไม่ครบเราก็เลยต้องระบุว่าเป็นกามาวจรังใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่เขาไม่ครบ <laughs> ต้องบอกว่า ไม่ต้องการเข้าไง ไม่ต้องการองค์ธรรมที่เป็นกมดขาเกิด ก็เลยต้องใส่กามาวจรังแต่ถ้าจะบอกไม่ครบก็พอได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ ตามขั้นตอนนะ
อ๋อ
ตามขั้นตอนเพราะองค์ธรรมนี้เนี่ย เป็นเพียงองค์ธรรมที่ชิวหาบกพร่องกำลังเกิดอยู่ในกาม ไม่ใช่องค์ธรรมที่ ชิวหาบกพร่องกำลังเกิดอยู่ในกามด้วยแล้วก็กมด ขาเกิดด้วยไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อค่ะค่ะเราต้องระบุ
เราก็เลยต้องใส่ใช่ถ้าไม่ใส่ปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่มีกามาวจรังก็จะองค์ธรรมมันก็จะ เพิ่มกมดขาเกิดเข้ามา
ค่ะอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นอาคานกานังเนี่ยเราไม่ใส่กามาวจรังเพราะว่า อันนั้นน่ะมันเขาเรียกอะไรนะ
มันมีกมดขาเกิดมาด้วย
มันมีหลายภูมิมารวมกับกมดด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่มีกมดขาเกิดมาด้วย
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับถาม ตรงที่ กรรมชกาบ ตอนที่มันเป็น คานาเนี่ยมัน ของบกพร่องเนี่ยกรรมชกาบมันเป็น36แต่พอมาเป็น
ชิวหา
ชิวหาเนี่ยกรรมชกาบมันเหลือ3ทีนี้ประเด็นว่าไอ้6เนี่ยมันอะไรมันหายไป1ครับ จาก7ปกติ
ตกลงถามอะไรถามอันนี้หรือถามอันนู้น
ไม่ถามอันนู้นแต่ที่ว่าทำไม6 6อะไรมันหายไป
ก็คานาไงคานามบกพร่องไง
1ครับ อ๋อตัวคานาถึงกลายเป็น6
ปกติมันมี7ไง
อ๋อถ้าคานาเป็น6
คานาบกพร่องเป็น1
โอเค
แต่ของชิวหาเนี่ย แม้ตรงนี้ชิวหาบกพร่องแต่ว่ามันเป็นกรรมชกลาภ ใช่ไหม
ครับ
3อยู่แล้ว มันไม่ใช่7 ก็เลยไม่ไปลดตรงนั้น
อืมโอเคเข้าใจแล้วครับว่าที่หาย
จำง่ายๆว่า จำมันจะยากไปก็ได้นะ <laughs> บอกว่าจำง่ายๆอาจจะจำยากก็ได้ ถ้าคัพภะเสยกะเนี่ย3
ครับ
ถ้ามีสังเสทชะโอปปาติกะนะก็7
เนี่ย
ถ้ามีครบนะ7ถ้าลดก็ลดใครเป็น1ก็
ลดคานาไปหนึ่งก็เหลือหก
เหลือ 6ลดไป 2ก็เหลือ5อะไรประมาณนี้นะ
อย่างนี้ มีลดสองลดอะไรอะไรถึงลดสองครับมันลดอะไรมี
ก็ บกพร่องทั้งสองไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าบกพร่องทั้งสองก็จะเป็นบทหลังไป องค์ธรรม2บทอ่ะ
โอเค
สันนิธานก็บกพร่องสังเทยะก็บกพร่องบกพร่องทั้งสอง
อ๋อ โอเคครับเข้าใจละเก็ตครับขอบคุณครับ
เพราะนั้นเป็นการหนึ่งเพรียวๆ
เพียวๆขอยัดแป๊บหนึ่งแบตเตอรี่กำลังจะหมด <laughs> ลืมเสียบหมด
อันนี้ปุจฉาสุดท้ายใช่ไหมอันนี้ของคู่นี้ ปฏิปุนะอันนี้นะ ถูกไหมเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะสำหรับคู่นี้ใช่เจ้าค่ะ
ถูกนะ หน้า260นะหน้าเดิมหน้าเดิม สันนิษฐานกายาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่กายาเกิดไม่ได้เลยนั่นแหละ ก็เลยเนี่ยเขียนว่ากมดเห็นไหมกมดของกายามาหมดเลย มาหมดเลยรูปอสันอรูปนะในรูปก็สุทธาวาสก็มาด้วยนะเพราะเป็นปัจจนิกแล้วใช่ไหมไม่เคย สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหากำลังเกิดสามภูมินี้ไม่มีภูมิไหนที่ชิวหาเกิดได้นะก็ไม่มี ก็เป็นอามันตาไป นะ อามันตาไปได้รูปอสันรูปภูมิละสองขา เราก็จะรวมอสันเข้าไปในรูป แล้วก็มีสุทธาวาสอยู่ด้วยรูปเต็มพิกัดเลยนะ16อ่านนะคู่นี้ง่ายมากเลยนะ แต่บางทีเนี่ยอย่างสำนวนที่เขาบอกตกม้าตายหรือตายน้ำตื้นอาตมาบอกว่าอ้วมยิ่งกว่านั้นอีก ตายข้างตีนม้ากับตายก่อนลงน้ำตื้น ตายข้างๆสระน้ำตื้นเนี่ย ถามง่ายเขากะว่าจะให้นักศึกษาเนี่ยตอบสบายๆโอ้โหนักศึกษาก็เก่งเกินตอบได้แต่ของยากๆของง่ายๆตอบไม่ได้ตกลงเก่งไหมเนี่ย แต่มันต้องแบบถ้าเรียนโดยมีหลักการเนี่ยมันจะตอบได้หมดแหละ ยากง่ายไม่ใช่ประเด็นเลยไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เป็นเพียงคำถามไม่ใช่ปัญหา <laughs> ถ้ามีหลักการนะ แต่ถ้าโอ้ติวอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวเนี่ยอาตมาว่าเกรงมากกว่าเก่งอีก เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะถามตามที่เก่งมาหรือเปล่าตามที่ติวมาหรือเปล่า นั้นถ้าเราเรียนไปตามหลักการมีเหตุมีหลักการ ในการเรียนนะ หลักเกณฑ์ในการเรียนว่า อะไรยังไงนะตาม หลักตามการแล้วมันได้คำตอบชัดเจนเนี่ย เรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะคุ้นชินกับหลักการก็มันก็จะ ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยถามอะไรมาก็ได้ตอบได้หมด การไหนก็ได้ วาระไหนก็ได้ในไหนก็ได้ ปุจฉาไหนก็ได้ได้หมดอ่ะเพราะว่าหลักการมันมีอยู่แล้วตามนี้เลยเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงหลักการอะไรเลย เอาละอ่านแล้วนะผู้นี้ ยัสสวาปนายัตถากายายตนะโนปัจเชธาตัสสะตัตถะชิวหายตนังโนปัจจติติ หรือว่ากายายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ชิวหายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่ง ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ กับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4สาธุ มีอะไรถามได้ ถามได้นะถามได้ กี่โมงแล้วจะ 3:30 นั้น พอแค่นี้ก่อนไหม
ค่ะ
พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันใหม่